สวัสดีครับผมกายแคสเกม ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า New Super Mario Bros. U Deluxe นะฮะ ก็การที่ปรับไอ้ volume เพิ่มเนี่ยมันทำให้อะไรวะทำให้การพูดมันดูดังขึ้นกว่าเดิมเยอะนะฮะ ก็ดีแล้วอะแต่ว่ามันก็เป็นดาบสองคมนะฮะ ถ้าว่ามีเสียงรบกวนเมื่อไหร่หรือเสียงรบกวนแม้แต่นิดน้อยอะมันก็จะได้ยินนะฮะ แต่ว่ามันแลกกับที่ว่าไม่ต้องตะโกนให้ไม่ต้องแหกปากอะง่ายๆนะฮะ ด่านต่อไปนี่จะเป็นด่านก่อนถึงด่านSoda Jungle ซึ่งเป็นด่านป่านะฮะ แต่ก่อนหน้านี้นั้น นั่นอารมณ์เหมือนแบบมึงมีปัญหาสัตว์มา มึงขึ้นมาโตๆกูดีกว่านะฮะ ก็คือด่าน Airship ด่านเรือรบของพวกเบลเซอร์ Mighty Cannon Ship นะฮะ ด่านก่อนเข้าของ Soda Jungle ซึ่งเป็นด่านเรือเหาะคราวนี้จะบอกว่าไอ้ Super Mario Bros 3 นะฮะ ก็คือเวลาถึง Final Boss อะ ทุกครั้งมันจะเป็นไอ้นี่เว้ย มันจะเป็นเขาเรียกว่าด่าน อะไรวะ ด่านแบบเนี้ย ด่านที่มันเป็นเรือเหาะนะฮะ ซึ่งทำให้ตอนเด็กผมอะชอบเรือเหาะมากเลยเว้ย ไอ้เหี้ยแบบ แม่งเท่อะมันคือเรือรบที่แบบ ว่าพวกคูเปอร์ลิงใช้กัน แล้วคราวนี้เวลาพวกเขา ออกไปทำเรื่องชั่วในการ์ตูนนะในการ์ตูนมันก็จะมีเรือเหาะ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็จะมีพวกตั้งแต่ปืนใหญ่ ไอ้ตัว Machine Koopa ถ้ายังไม่เคยเห็นก็ หรือถ้าใครมองไม่ทันนี่ไอ้ตัวเนี้ยคือ Machine Koopa ซึ่งมาอัพมันเพิ่มเข้ามาในอัปเดต และอัปเดตล่าสุด ถามว่ามีปัญหาได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นตัวแบบไหนนะฮะ อึ๊บ อึ๊บ ไม่อยากเอาเลยนะตะกี้นะ อึ๊บอึ๊บถ้า checkpoint นะฮะทำพัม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  ใช่ไหมด่านนี้น่าจะมีไอตัวตอร์ปิโดสีแดง น่า นั่น นั่น ไอ้เหี้ย น่าเลี้ยวด้วย โอ้ยโอ้ย คือมันมีระเบิดได้ก็จริงเว้ยแต่แบบ จะดีกว่าไหมถ้า เราอย่าไปยุ่งกับมันอะอารมณ์แบบอย่าเลย น่ะ จุดไม่ได้เลยตัวเนี้ย ตุ้มไปเลยตุ้มไป อู้มเรียบร้อยฮะ ชิววิววิววิวตุ้ม กันไว้ก่อนฮะ โอเค โอเค หลอกให้มันทำลายตัวเองกันไปนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมี cooldown หน่อยดิเฮ้ย ตุ้ม โอเค โอเคกูเจอบอสเลยก็ได้ ไม่เอาไม่เอามะไม่เล่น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  บาวเซอร์จูเนียร์ฮะเป็นลูกชายคนเดียวของ คุปป้า ลูกชาย ที่รักที่สุดอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอร์ปิโดเขาจะใช้ ทอร์ปิโดนะฮะในการ ฆ่าเรา เราก็จะให้ตอร์ปิโดนี่แหละ เป็นตัวทำให้เขาแบบลำบากเองนะ ปุ้งหน้าไอ้ไฟ เนี่ยพ่อมึงให้ใช้ของมาเนี่ยไม่คุ้มเลย ทำการกระทืบเพื่อให้ไอ้พวกบันไซบิวออกมานะฮะ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะมา มึงพาครูขึ้นมาเองหนึ่งหนึ่งเองนะเว้ย อ่าฮะ เย้ อ่า บาวเซอร์จูเนียร์ นะฮะบอสของมาริโอนะผมทุกภาคทุกด่านหรือถ้าเป็นบอสนะฮะ ก็จะโดนอะไรวะ โดนกระทืบหัว3ทีหรืออะไรสักอย่าง3ครั้งนะประมาณว่า3ครั้งก็คือตายอ่ะครั้งแรกงั้นครั้งที่2เจ็บนะครั้งที่3ไม่กูตายแล้วไปละ หัวก็ไปสักไกลเชียวลูก พ่อมึงใช้พ่อมึงให้ยานมาไม่คุ้มเลยเฮีย วู้ฮู้อันนี้ part ที่เท่าไหร่วะ6 7มั้ง part ที่7อารมณ์ช่วยสู้ไม่ได้ก็โดดแม่งเลยวะ เราสู้ดีบอกอะ วะมึงโดดเลยเหรอใช่ไอ้หนู แกเด็กเกินไปหนูที่จะมาสู้กับพี่ ไปไปไปมึงกลับไปสร้างประวัติศาสตร์มึงไป อ่ะ ซึ่งมันด่านนี้มันก็จะมีอีกทีตอนท้ายๆเกมนะ แต่ชอบมากอ่ะแต่เสียดายมีนิดเดียว โอเคมาแล้วฮะ save โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โซดา Jungle นะฮะ ไอที่อยู่ข้างล่างนี่ไม่ใช่พิษนะเป็นโซดานะตัวละแสบเลยแสบดาก ทันที สอน pattern ไหมขึ้นอยู่กับว่าเล่นเร็วแค่ไหนเพราะว่าอยากจะผ่าน mini boss เหมือนกันนะฮะแบบ part หน้าจะได้ตบบอสเลยอะไรอย่างนี้ เข้ามาสู่ Soda Jungle 1นะฮะ Giant of the Great เป็นของสิ่งหลายๆอย่างนี้ก็จะดูใหญ่ขึ้นนะผม เป็นที่ที่ยักษ์อยู่อะไรประมาณนี้ กลุ่มบ้าตัวใหญ่ถ้าเราทำการแบบว่ากระโดดใส่มัน ปุ๊บมันก็จะทำการแยกตัวเล็กออกมาอย่างนี้อย่างนี้ ปั๊ม ชีวิต เล่น ดีกว่านะฮะ ไม่ได้โกนะฮะแต่ว่า โอ้โห ไอ้ตะกี้นะถ้าเราทำการ <laughs> แบบว่าโดดใส่หัวมันให้ครบขึ้นมามากกว่า 80,000 มั้งนะมากกว่า 80,000 เราก็จะได้วันอัพนะฮะอึ๊บ อึ๊บ ขอปั๊มชีวิตหน่อยนะ น้อง กลุ่มบ้าทะโอ้โห โถเสียดายนะอะไรกันนี้ เตะแม่งเลย my god ไม่ได้ชีวิตแถมยังเสียพลังอีกโถ ถ้ามันรวมกลุ่มเยอะๆอีกผมก็ทำอีกอะ <laughs> บอกเลย อึ๊บ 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 โอเค ไอ้พวกยักษ์พวกนี้ นะตัวใหญ่แต่ตัวฮะทำให้เรามีโอกาสจังหวะได้มากขึ้น อึ๊บอันนี้คือไปได้นะแต่ไม่เอาอะไม่คุ้มอย่าไปเลยดีกว่าเพราะไปแล้วมันก็ได้ไปเจอ checkpoint เมื่อกี้น่าจะเจอเหรียญ แต่ไม่เก็บเหรียญนะ concept เราไม่เก็บเหรียญ โอ้โห สามทีสามทีร่วง อันนี้สองทีป่ะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค อันนี้ก็สามทีร่วงแต่ว่าไฟยิงไม่ถึงนะ อึ๊บ วิ่ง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 อึ๊บ วิ่ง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  อือ อืออือ อ่าฮะเขาเรียกว่าเล่นท่าหน่อย เป็นมงคลกับชีวิตนะ อึ๊บ อึ๊บ โอเคเอาละเราเจอปัญหาละ เราจะทำให้พวกนี้ หายไปได้ยังไง โอเค มันต้องโดดโอเคเดี๋ยวผมลองดูนะ ไม่ได้ก็แป๊กนะไม่แป๊กก็เสียพลังนะโอเค อึ๊บ โอ้โหโอ้โหกูเกือบตายละไม่ถึงเอาใหม่ แต่ว่าผมจะลองเล่นจังหวะดูนะฮะ อึ๊บ โอ้ไม่น่าได้อะ มันกว้างไปอะ โอ้โหไม่ถึงด้วย ไม่เล่นจะดีกว่านะฮะนี้ถ้าอยากจะใครอยากจะเก็บจริงๆมันต้องเอาไอ้ แบบว่าไอ้เก็บข้างมือจริงนะ ไปเอาไอ้นี่มาอะไรวะไอ้ชุดกระรอกมาไอ้กระรอกบินอะนะ แยกเป็น2ทางอีกแล้วเหรอแต่เราจะไปตามด่านนะฮะ อีนาเลบิดอะไรแกแต่เราไม่สุดนะเราค่อยไปเก็บด่านหน้าก็ได้ไอตัวเนี้ย ไปที่ Soda Jungle 2นะ Fish over Poisoned Water นะฮะ ก็พยายามให้เราลงไปโดนโซดาเล่นๆนะ เป็นสะพานที่ ทำที่แบบว่าบอกว่าเป็นขอนไม้ดีกว่าก็เป็นของไม้แบบว่า อารมณ์เหมือนเกียร์ในไอ้นี่ไอ้ด่านที่เราเล่นตะกี้ฮะไอ้ที่มันเป็นอะไรวะ ไอ้ด่านเรือเหาะเพราะว่า ถ้าเราเหยียบมากๆอ่ะมันจะทำให้เราจม โอเค อึ๊บ อึ๊บด่านนี้มีนี่ด้วยเหรอ โอเค ก็ดีฮะเพราะว่าจะทำให้เราไม่ลำบากไประยะหนึ่ง <laughs> การเลือกเส้นทางนะอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ speedrun ให้จบ speedrun ให้จบ อึ๊บ อึ๊บ ไม่ถึงกูก็ลอยขึ้น อ๋อส่วนใครที่ถามว่าเฮ้ยเอาแล้วไอ้ที่มันเป็น อะไรวะ ไอ้ที่มันเป็น กระรอกอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นพีเนี่ย ทำอะไรได้หรอก็คือมันจะทำให้เราอย่างเงี้ย คือเวลาเรากดเนี้ยมากๆมันก็จะหมุนใช่ปะล่ะแต่ถ้าเป็นไอ้กระรอกบินแบบมีตัวพีอ่ะมันจะทำให้เรากดลอยได้เรื่อยๆ มีแล้วหรือเปล่า โอเค ลงไอ้นี่ไปอุ๊ยโอ้โห เกือบโดนเต่าทำร้าย จริงๆเต่ามันไม่ค่อยอะไรนะถ้าเป็นไอ้กลุ่มบ้าในภาค 3D World เนี่ย แม่งวิ่งพุ่งมาหาเราเลยนะเว้ยแบบว่า แบบคุยอะไรอะไรเงี้ยวิ่งพุ่งมาเลยไอ้ตัวพวกเนี้ย แต่ว่าไอ้ภาคนี้มันก็เดินตามปกติแต่ผมคิดว่าเต่าเนี่ยมันโอเคสุดละ โอเค โอ้โห ได้ทันเฉยเลย มันต้องกดกระโดดก่อนวะ แบบวิ่งกระโดดสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าเกมนี้นะฮะใครไม่รู้นะคือถ้าเรากดวิ่งค้างไว้อะแล้วก็กระโดดค้างไว้อะตอนที่มันจะลง landing ลงพื้นอะมันจะกระโดดได้ไกลกว่าและ landing ได้ไกลกว่าเว้ย ตอนเล่นอะส่วนมากก็จะแบบเดินเดี๋ยวเล่นให้ดูนะฮะต่อไปด่าน Soda Jungle 3คือ Bramble Woods ไอตัววักเกิลป่ะวะ ไอตัวหนอนอะ ไม่ใช่นะก็คือเนี่ยเวลาไม่ได้เล่นเนี้ย แล้วก็กระโดด กดกระโดดเลยนะมันจะกระโดดได้นิดเดียวถ้ากระโดดค้างกระโดดสูงกว่ากระโดดธรรมดาแต่ถ้าเราวิ่ง เนี่ยวิ่งแล้วก็กระโดดเห็นนะมันจะไกลกว่า โอ้โหตัวนี้โคตรเกลียดเลยอะ เพราะว่าตัวนี้มัน ยังไงไหนนะ เนี่ย คือเรารู้ว่ามันทำอะไรเว้ยแต่แบบ ไม่อะ <laughs> อึ๊บ ก็คือถ้าใครเล่นด่านนี้อยากจะผ่านจริงๆหรือแบบ หรือไม่ได้เซียนจริงอ่ะ พยายามอย่ารีบนะถ้ารีบก็จะเหมือนผมตะกี้เนี้ยตัวเล็กเลยแหละ checkpoint นะฮะ ก็ข้อคิดของด่านนี้คืออย่ารีบอีดอก จริง อย่าไปคือวิธีทำให้ มันอะ ให้มันอะโดนเราจนมันหายไปก็คือต้องเหยียบหัวมัน นะ ปึ๊บ มึบ มึบ จึบ ยังไงมันก็ต้องยืดของนี้จึ๊บ จึ๊บ แต่ถ้าใครรีบมากก็โดนไปนะฮะ อึ๊บ ต่อไปไฟ เยี่ยม อู้โอ้โห โดนก็ได้วะ อึ๊บ เห็นไหมเนี่ยมัน ทำให้เรารู้ว่าถ้าเราโดดไปนี่คือเรียบร้อยแน่นอนนะฮะนี่ อึ๊บ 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 โอ้เฮีย โอเค โอเคปะตอนนี้หมดเวรหมดกรรมอย่าไปยุ่งกับแม่งไอ้พวกเนี้ย <laughs> ปล่อยให้มันมึบหมับสไตล์พวกมันไป เอ๊ะ อ๋อ ไม่เอาดีกว่า เหมือนว่าถ้าเราไปตรงนั้นอ่ะมันจะทำให้กลไกมันทำงานเว้ยแล้วพอกลไกทำงานปุ๊บมันจะทำให้เราเข้าไอ้โกโพแบบวันอัพได้ ไม่เล่นด้วยหรอกไอ้ห่าเหมือนรู้แบบเล่นแล้วเดี๋ยวตายอ่ะไม่เอาอ่ะคืออะไรที่มันเสี่ยงตายเราไม่เล่นดีกว่านะเพราะว่า เสียไปเท่านั้นนะครับผมโอเค ไม่คิดว่าจะเล่นดะยาวมาถึงด่านนี้ได้นะฮะ เป็นด่านของบูมบูม Slime Jungle Snake Block Tower โอ้โหโคตรเกลียดเลย Snake Block Tower เอานี่ไปกันหลักก่อนแล้วกัน Snake Block Tower มันจะเป็นไอตัวบล็อกที่แบบว่า เคยมันจะเลื้อยออกมาเป็นงูก็คือข้างหน้าก็เพิ่มข้างหลังมันก็หายอะไรประมาณนี้ ซึ่งแนะนำว่า อย่ารีบร้อน ไปตาม Snake Block เลยดีกว่านะฮะเวลามีเยอะไม่ต้องกลัว มาห่วงก็ตอนมาตีกับบูมบูมนี่แหละ แต่ว่า Snake Block อันนี้มันจะต่างกันตรงที่ว่า Snake Block อันนี้มันจะใหญ่กว่านะฮะ แล้วก็ลูกก็ดูรูปตุ้มนั้นสิ แหม นี่มึงโดนเห็ด Mega Mushroom เข้าไปกันเลยไงวะไอ้พวกเนี้ย เดี๋ยวมีเล็กเดี๋ยวมีใหญ่นะฮะอึ๊บ อย่างที่ว่าครับอย่ารีบ อย่ารีบโอ้โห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  โอ้โหกูตายก็ได้ คือมันไม่ใช่มันไม่แม่นเว้ยแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่ารีบดีกว่านะฮะ กูตายเนี่ย ไม่เป็นไรนะ เอาใหม่ได้ เพิ่งด่านเพิ่งเริ่มด่านฮะตะกี้นี้เผลอกดล่อนแล้วก็การบังคับของมันก็คือถ้ามันล่อนไปแล้วมันก็จะลงไปตรงหน้าถ้าจะหันเนี่ยมันก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งตรงนั้น Snake Block มันก็ไปพอดีไง โอเคก็คือกูกากอ่ะ <laughs> ตรงนี้ไม่มีอะไรนะเยี่ยม โกต้า20 นาทีบอกเลยบทกับบูมบูมโอเคไหมก็โอเคนะ ผมว่าโอเคอยู่ ว่าเกมคอนเทนต์นั้นถ้าไม่เล่นเก็บครบ100ก็ถือว่าน้อยนะฮะ จริงๆถ้าไม่เล่นเก็บครบ 100% น่ะ น้อย เพราะว่าเกมมันก็มีแค่ว่ากระโดดจบด่านไปด่านก็ ไม่ถึง10 นาทีอ่ะ5 นาที10 นาทีก็เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่ ไอตรงที่บอสนี่แหละ ไอตรงที่บอสจะทำให้เกมมันดูยาวขึ้น มันก็ต้องสร้างจริงๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะตัวเกมอ่ะ ที่มันสร้างให้มันยากก็เพราะว่าเวลามันเล่นยากปุ๊บอะคนมันจะใช้เวลาเยอะสมมติว่าเกมมันมีคอนเทนต์แค่ สักแบบถ้าเสร็จจริงๆอ่ะสัก5 นาทีก็จบอ่ะแต่ว่าถ้ามันยากเกินไปอ่ะเผลอๆเป็นชั่วโมงกว่าจะผ่านอะไรเงี้ยอย่างเกม อะไรวะอย่างเกม Cuphead เงี้ยจริงๆบอสอ่ะตีกับมันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว ตีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็บอสก็ตายแต่ว่าด้วยความที่เกมมันยากไง Select Box อีกที่หนึ่งถูก activated นะฮะ ไม่ได้ดีใจเลยบอกเลย ไม่หรอกถ้ามันเผลอไป ลอยแล้วเผลอไปตัวอะไรเข้าเนี่ย ไอ้เราจะชิบหายเอานะฮะ เพราะฉะนั้นอย่ารีบ เล่นได้เท่าที่เล่น อย่าสะเอะ ไปเชเทพ หรือเล่นอะไรแผลงๆนะ นี่คือคำแนะนำจริงๆเลยนะ อึ๊บ โอเคสโคโล โอเคมันทำให้เรามาเสี่ยวทำไมวะเนี่ย ฮะ อึ๊บ โอเค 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 สเน็กมันกวนตีนอ่ะ shit oh fuck god damn it โอ้โห โหกะไม่ให้ว่า อยู่กันรอดเลยเนี่ย โอเค ให้สควอโลมาทำไมเนี่ย โอ้อยากได้ไอ้ดอกไม้ไฟ my god Mister Boom Boom นะ มันจะมีพลังพิเศษอะไร ขึ้นมากขึ้นไหมเนี่ย มีปีกเหรอ โอเคใหญ่ขึ้น แค่นั้นอะ สมองมึงใหญ่ขึ้นแต่มึงไม่เก่งขึ้นเลยเหรอวะ ตึม ตึม นี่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 มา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 ไอ้หนูปึ๊บ คือสมองมึงใหญ่แต่สมองสินะ ปาดัม เรียบร้อยบูมบูมหายไปซะ นะ คราวนี้เราจะเข้ามาในส่วนลึกของป่าแล้วนะครับผม อ่ะเราลองเข้าไปดูก่อนเลยดีกว่า save โอเคในป่าส่วนลึกก็จะมีด่านบ้านผีสิง oh my god โอเคฮะเดี๋ยวก็ขอจบภาพนี้ก่อน ก็เดี๋ยวขอเล่าหน่อยนะฮะคือป่าในภาคเก่าในภาคที่มันเป็นภาคแบบพิกเซลอ่ะก็คือด่านโบเนี่ย เวลาไปเจอด่านเนี่ยคือด่านมันจะเป็นแบบนี้ครับเวลาเล่นผ่านด่านปกติแม่งจะวน loop เว้ยคือทำให้เรากลับมาที่เดิมจุดเดิมไม่ไปต่อคือคุณต้องหาทางลับออกเว้ยซึ่งอันเนี้ยมัน fail มาก แต่ว่าด่านใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีทำแล้วนะผมเอาล่ะเลิกพูดมากแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย